Nej, ma.
Today very nice. Oh. Hello, father.
หลังจากเสร็จพิธีจดทะเบียนสมรสแล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านอาหารนะ คะ
Now we are in City Hall. How are you?
I'm exciting.
Yeah, me too.
ร้านอาหารแล้วค่ะ เราก็มาถึงก่อนเวลานะคะ เพราะว่าแฟนจองไว้ที่ห้าโมงเรามาถึงกันตอนสี่โมงครึ่งเราก็เลยยืนรอแป๊บหนึ่งนะคะ ถ่ายรูปด้านหน้า แล้วก็เล่นกับหลานๆนะคะ หลานๆน่ารักมากเลย อยากได้เด็กน้อยแบบนี้แล้วเราก็เข้าไปในร้านค่ะ ร้านอาหารร้านนี้ก็เป็นร้านเก่าแก่ของที่นี่เลยนะคะ ตั้งมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว หลังจากนั้นก็ได้รับของขวัญจากครอบครัวของพี่ชายนะคะ น่ารักมากเลย
Many, many happy years together. Love, Hubert, Sadio, Kasper and Maya. Thank you.
แล้วเราก็มาเปิดของขวัญดูนะคะ ก็จะเป็นแก้วชากับชาหอมมากเลยนะคะ เป็นงาน handmade ค่ะ พี่สาวเขาชอบ art นะคะ ครอบครัวพี่ชายแคสเปอร์เขาน่ารักมากเลยนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ตั้งมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เมนูอาหารก็จะมีหลายภาษามากเลยนะคะ แต่ก็ไม่มีภาษาไทยนะคะ เราอยากลองทาท่าค่ะ เป็นเนื้อสดเลยนะคะ ก็อยากดูว่าเป็นยังไง
Brug kniv og gaffel, når du er på restaurant,
First time Tata how to eat baby.
Smager det godt, Hubert?
Det er remoulade. Hjemmelavet remoulade.
This mix together. จุ่ม
Yeah, usually they mix together.
Okay.
Tror jeg ikke, der tager.
Jo, jo, bare sådan der.
Ja, like that, yeah.
Hvad?
Skal du ikke have peber på?
Mm. And they have the
Salt og peber?
Alima?
breast breast down here. Okay.
Smørbrød.
ก็ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็มาชิมดู
Det er din.
Det er min mad. Hvad er det, hvad kan man ellers gøre, når håndpillen?
Åh, mor.
Maskine.
อืม อร่อย baby อร่อย Good ไหม
Yeah.
Yeah, very good.
Ej, hvor lækkert.
Yeah, it's good.
Very fresh.
Mm.
Very good. อืม Bye bye. จานนี้ก็จะเป็นของพี่สะใภ้นะคะ แล้วก็เป็นของหลานชายนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นของแฟนเราเอง แล้วก็ของพ่อของแฟนนะคะ จานนี้น่าสนใจมากก็เลยลองสั่งมาทานดูนะคะ ก็จะเป็นปลาทอดกับปลานึ่งไข่ปลาคาเวียร์ กุ้ง แล้วก็ซอสนะคะ This is caviar.
Ja.
I taste caviar first.
Mm.
อืม อร่อย
Alima?
อร่อย
Okay, good.
อืม And this fish with shrimp and mahjong.
Den ser eddermame også god ud, Thomas.
อืม
Den her kartoffelmad ser også solid ud.
Nej.
Mm. Hvad siger du, Kasper?
Yeah.
Det er godt. Den er faktisk rigtig god, den her. Og sådan nogle uh, crazy ristede løg, ikke?
Oh, not on top of this.
Oh, sorry.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Messing the food up.
And this steam.
Ja.
อยากกินปลานึ่งนะคะ ลองสั่งมาชิมดู And
You try this one.
what you call the bread นะ on top the bread?
Og hvad blev du med, Maja, med det?
Mm.
Mm, อร่อย ไหม
Altså, jeg er i hvert fald for, sådan for mæt til at tage en til mad.
What?
Vi snakker om en is.
What you call นะ When on top of the bread
Ja, det vil være meget godt.
Øh, smørbrød.
Summer apple. คนอื่นเขาอิ่มหมดแล้วเราเลยต้องรีบทานหน่อยนะคะ
Smør.
ก็ช่วยกันทานค่ะ
Sang, se hvad jeg kan, se hvad jeg kan.
เราทานไม่หมดเราก็แบ่งพี่สะใภ้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแฟนจานที่สองนะคะ แล้วเราก็อิ่มแปร่เลยค่ะ ก็ขอบคุณคุณพ่อที่เป็นเจ้ามือมื้อนี้นะคะ อิ่มแล้วเราก็จะไปเดินเล่นกันต่อนะคะ ที่ถนนคนเดินที่นี่คนเยอะมากเลยค่ะ เราก็เก็บภาพมาได้ประมาณนี้นะคะสองคนนี้เดินเร็วมากเลยค่ะ คุณพ่ออายุ เจ็ดสิบ ปีก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ เราก็เลยต้องดึงไว้เพราะว่าเราเดินไม่ค่อยจะทันเขาค่ะ อบอุ่นมากเลยค่ะ ครอบครัวของพี่ชายก็น่ารักทุกคนเลย ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ Thank you for watching. See you. Bye bye.